อ่ะ อีกคลิปหนึ่งนะฮะ ตอนนี้นี่ก็ ชุดสมชายเทอร์โบมาแล้วทุกคนนะ อ๋อ เอส ที นี่ว่าขออภัย อันนี้ชุด เอส ที Trailer ฮะ ปานเดือนโอ้สวยจะจัดเลยคันนี้นะ ถ้าเป็นคนนี่คือแบบ หล่อๆเลยเนาะ รูปร่างหล่อเลยคันนี้ อันนี้ก็โอ้คันนี้ก็สวยสีฟ้าน้ำทะเลเลยคันนี้ สวยจัดจัด มาครบเลยครับวันนี้ฮะทั้งสามอูใหญ่ทุกคนนะ เอส ที Trailer ครับ สอสมบัติครับแล้วก็สุนชัยครับมาครบเลย สามอู่ทุกคนนะสามอู่เลย ก็คลิปนี้เราจะมา ชมในโซนของ เอส ที Trailer กันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรถบรรทุกที่ว่าต่อใหม่นะฮะ อันนี้จะเอามาแค่ตัวแม่อย่างเดียว ตัวลูกไม่ได้เอามา ปานเดือน ปานเดือนอันนี้รถของทับเฟซบุ๊กของพี่เก่งไกลเมืองเลนนะครับ รู้สึกว่ารถโซนอีสานนะจำไม่ได้ว่าจังหวัดอะไร โหสวยจะจัดเลยทุกคน ขออนุญาตถ่ายรูปฮะ มันสวยจริงทุกคน แป๊บนึงฮะ เดี๋ยวแป๊บนะ อ่ะนี่ฮะ ก็ มาชมคันนี้กันฮะ คันนี้นี่ผมชอบตรงนี้บ้างเลยมาฝุ่นหน้าเนี่ย มาฝุ่นหน้าครับ มันเป็นเลดปั๊มนะเลดปั๊มเอทีเทเลอร์ครับ แล้วก็อันนี้นี่มีสกรูยึดติดกับบังฝุ่นเลยนะ งามจัดๆเลย
แต่ละชิ้นนะฮะแต่ละชิ้นก็จะมีราคา ติดไว้ให้หมดแล้วนะครับ
โอ้โห ก็งานจากร้านสมชายเทอร์โบนะครับโอ้นี่สมชายเขาร้านนั้นสมชายเขามีนี่ติดละเป็นเพลทติดละ
หมด ครับทั้งหมดเลยสมมติว่ามีลูกค้าอยากจะเปลี่ยนหน้าทั้งชุดเนี่ย
ทั้งสองคันนี้นะก็ไอ้คันนี้รู้สึกว่าจะแปลงประตูป่ะ อ๋อประตูเดิมครับประตูเดิมแต่ว่าแปะเพลทโชว์น่องนะ ประกายสินปานบุรีอ๋อร้านประกายสินเขามีเพลท โชว์น่องปิดแล้วนี่หว่า อ๋อนี่ทั้งสองคันเลยนะ ต่อเอทีทั้งสองคันเลยป้ายปานเดือนครับ อันนี้ก็ผิดโชว์น่องเหมือนกัน อันนี้แปลงประตูปะ
ก็ถ้างั้นก็ต้อง
อ๋อประตูเดิม
นะครับ search เข้าไปที่ร้าน พี ซี วาย
นิ่มจัดรถใหม่นะ โอ้ คันนี้ก็เป็นคอกเหล็กครับ เป็นกระบะดั้มเหล็กทุกคน
ถ้าอยู่ในเว็บก็เป็น พี ซี วาย Auto เลย เข้าไปได้เลย
รถถอยครับ นี่ฮะ โอ้ กระบะเอทีนะฮะ หน้าวิ่งดินนะ หน้าวิ่งดินนะ
โอ้วิ่งดินนี่
เลอะ
เหลือๆแต่รถน่าจะรับไม่ไหวนะ
<laughs> อืม
ใหญ่เกิน
ใส่ยางตันเลย อันนี้ ผมว่าเหมือนรถใต้กันนะเหมือนรถภาคใต้อะ คิดว่านะเดาๆส่งคล้ายๆรถภาคใต้ครับ
เฮ้ยคันนี้รู้สึกว่าจะมีนี่ด้วย
นี่ท็อปแท็บหกร้อยไอโซครับ
ทางนี้แล้วก็มีทางนู้นนะในตัดมีสองคัน ยอดเลยครับ เนี่ยคันนี้ไปซุ่มทำมาเพิ่งจะได้ถ่ายทำนะครับสวยมากเลย
ก็อันนี้ชุด เอส ที Trailer มาทั้งหมดสามคันนะครับ กิก้าหมดเลยมีคันนี้เป็นหน้าเดิม อันนี้จะออกแนวสีอะไรคล้ายๆเทาเมทัลลิกครับแต่ว่าจะออกมาทางเขียวหน่อย หรือว่ามันคล้ายๆแบบสีผสมเองครับ เนี่ยมันออกมุกทองด้วยเนี่ย ออกมุกทองด้วย
มันไม่ใช่แดดใช่ไหม
นั่นดิมันก็คล้ายๆออกทองกันนะ มันออกเหมือนสองสีอะมองว่าสองสีเลยสีเทาด้วยแล้วก็สีออกทางเหลืองอะ เนาะ เล็กๆแต่ว่ากระบะ หลังแปลกๆนะ กระบะนี่เหมือนวิ่งดินกันนะจะว่าไป เนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโซนของอู่ เอส ที Trailer ในงานพี่ใหญ่ขอโชว์ครั้งที่สองนะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนมาดูโซนของร้าน พี ซี วาย Auto Parts หน่อยครับ ร้านนี้นี่ถ้าเกิดใคร ติดตามช่องผมนะครับจะจำได้ว่าก็นานแล้วเนาะผมเคยลงคลิปที่พาไป เที่ยวชมร้านนี้ไว้นะฮะ นี่เลยครับผม โอ้ อ๋อนี่ไฟหน้ากิก้าอันนี้ก็เป็นเอ่อโปรเจคเตอร์ละ ราคาเท่าไหร่เอ่ย ขอบไฟหน้าเอ๊ะแต่ไม่มีตัวไฟหน้านะ ก็ส่วนใหญ่ที่เอ่อกิก้าบ้านเรานะครับส่วนใหญ่จะเป็นหลอดไส้อยู่เนาะ ยังเป็นหลอดไส้อยู่แต่อันนี้เขามาเป็นแบบเอ่อ โปรเจคเตอร์ละ แอล อี ดี ละ แล้วก็เหมือนจะมี daylight ด้วย พี่ครับ อ่าไฟหน้ากิก้าตัวนี้นี่มี daylight ไหมฮะ
มีครับ
อ๋อ daylight ด้วย ราคายังไงครับ
เอ่อ มันจะมีอยู่สองตัวพี่ที่เป็น
ครับ
Daylight ราคาจะอยู่ที่สามหมื่นสามหมื่นหก
ครับ อ๋อต่อคู่ใช่ไหมฮะ
อ่า ต่อชิ้นครับ
ต่อชิ้นอืม โอ้ แน่นอนครับ เอ่อมีสองแบบใช่ไหมฮะที่ว่า
มีสามแบบพี่
สามแบบ
ใช่ครับ
อ๋อ เป็นแบบเอ่อ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์อย่างงี้
ใช่ตัวแต่ตัวนี้จะถูกหน่อย
อืม โอ้สุดยอดครับผม อ๋อนี่มีแบบนี้นะฮะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นร้านแรกที่ว่าขาย
ใช่ครับ
แล้วก็ไฟหน้าโดมิเนเตอร์ตัวใหม่ด้วย
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งไฟหน้าโดตัวใหม่เนี่ยถ้าเกิดเบิกศูนย์เนี่ยโอ้โหราคาแพงมากครับ แต่ว่าถ้าเกิดที่ร้านนี้ไฟหน้าโดตัวใหม่นี่เท่าไหร่ครับ ไฟใหม่
โดมิเนเตอร์เหรอพี่
ใช่ครับ
อันนี้จำราคาไม่ได้
อืม แต่จำได้ว่าราคาก็ไม่แรงมากเท่าไหร่ครับ ราคาก็ถือว่าถูกเลยนะ ถ้าเกิดเอ่อ สมมติถ้าใครเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะฮะ แบบว่าไฟหน้าแตกเงี้ย ก็ลองมาดูที่ร้านนี้ได้ฮะ พี ซี วาย ราคาเขาไม่แพงนะ ไฟหน้าโดมิเตอร์ตัวใหม่อะ ถ้าเบิกศูนย์เนี่ย แพงหูฉี่เลยอะ อ๋อ นี่ไฟตองเจครับ โคนัน บ้านเราเรียกว่าตองเจ สวยๆกันเลยครับ ไฟสวยเลย เดี๋ยวคืนนี้ต่อไฟไหมครับพี่ อืม